มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาโควิดลูกผสมโอมิครอน BA.1 บวก BA.2 อาจจะแพร่เร็ว 126% เป็นระลอกที่ 6 หรือไม่ วันที่ 18 มีนาคมนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วสันต์ จันทราทิตย์ หัวหน้าศูนย์จีโนม ทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ม.มหิดล ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการพบสายพันธุ์ลูกผสมเดลต้าครอน ระหว่างเดลต้าและโอมิครอนนะคะ กับลูกผสมโอมิครอนด้วยกันระหว่าง BA.1 และ BA.2 บอกว่า ขณะนี้ส่วนใหญ่พบเดลต้าครอนในฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ ส่วนอังกฤษนะคะมีบ้าง จากข้อมูลยังไม่พบการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว คนที่ติดไม่มีอาการรุนแรงไม่ต่างจากโอมิครอนทั่วไป ในฐานข้อมูลกลาง พบสายพันธุ์เดลต้าครอนมากที่สุด และน้อยที่สุดบ้างในแต่ละพื้นที่ จำนวนไม่ได้เพิ่ม มีนัยสำคัญ แสดงว่าเดลต้าครอนเปรียบเสมือนเด็กที่เกิดมาเป็นเด็กที่ไม่แข็งแรงสมบูรณ์หรือพิการ เพราะฉะนั้นจะแพร่ระบาดสืบทอดลูกหลานได้ไม่ดี ทางนี้องค์การอนามัยโลกก็ไม่ได้จัดให้อยู่ในสายพันธุ์ที่น่ากังวล เพียงแต่ออกมาเตือนล่วงหน้าว่ามีสายพันธุ์ลูกผสมเกิดขึ้น เพื่อให้ระมัดระวังตัวค่ะ สำหรับประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นโอมิครอน อาจจะเกิดจากเดลต้าครอนได้ยาก หากมีการเกิดขึ้นน่าจะเป็นการนำเข้าจากประเทศอื่นมากกว่า แต่ไม่ว่าจะเกิดประเทศใดก็ตาม หากมีการระบาดก็สามารถแพร่กระจายได้ทั่วโลก แม้แต่จีนก็มีการล็อกดาวน์ เชื้อก็ยังหลุดเข้าไปได้และผ่านสิ่งของวัสดุ เพราะว่าเชื้อไวรัสนั้นอยู่บนพื้นผิวได้ 7-8 วันเป็นธรรมชาติ แม้ว่าจะควบคุมอย่างไรก็ตาม ก็สามารถหลุดเข้าไปได้ เพราะไวรัสนั้นเป็นนักฆ่าเพื่อความสมดุล ส่วนลูกผสมโอมิครอนระหว่าง BA.1 และ BA.2 น่าจับตามากกว่า ข้อมูลเบื้องต้นที่มีการคำนวณผ่านระบบคอมพิวเตอร์คร่าวๆ จากรหัสพันธุกรรมที่ถอดได้กับระยะเวลาที่พบเชื้อ พบอัตราการติดเชื้อที่แพร่ได้มากขึ้นจาก BA.2 เป็นสัดส่วน 126% แต่การคาดการณ์ดังกล่าวจะเป็นจริงหรือไม่ ในธรรมชาติหรือว่าหน้างานต้องใช้เวลาศึกษาอีกสักพักค่ะ อย่างไรก็ตามนอกจากพบในอิสราเอลตามที่ปรากฏ มีรายงานการพบที่อังกฤษแล้วก็ไอร์แลนด์ 267 ราย เท่าที่ดูข้อมูลรหัสพันธุกรรม ยังไม่มีการนำส่วนสำคัญที่สร้างโปรตีนหนามมาแลกเปลี่ยนเป็นลูกผสม ความรุนแรงอาจจะยังไม่ต่างจากสายพันธุ์ย่อยโอมิครอน ซึ่งยังต้องจับตามองว่าท้ายที่สุดจะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ ที่มีผลส่งให้เกิดการระบาดระลอกที่ 6 หรือไม่ โดยพิจารณาหากผสมกันแล้วมีอัตราการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เหนือกว่าตัวอื่นอย่างมากจนชนะ ขณะเดียวกันก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะรุนแรงหรือไม่จนกว่าจะเห็นพฤติกรรมความรุนแรง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ